ผจญภัยในโลกที่ไม่อาจลืมเลือนของน้องภูมิ
เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมไม่รู้ที่นี่ที่ไหน นี่มันในป่าดงดิบยักษ์ ว้าวต้นไม้ใหญ่ น่ารักก่อนดีกว่า นี่ว่าเตมีไอแดงมาจากไหน น่าจะ เฮ้ยลืมไป ตอนฉันนอนอยู่ดิ แล้วทำไมผมปิดอ่ะ ผมสีน้ำตาล เพิ่มความสีน้ำตาลเสื้อสีเขียว เมื่อกี้ฉันอยู่ในป่า
ผจญภัยในโลกที่ไม่อาจลืมเลือนของน้องภูมิ
ต่อที่หนึ่ง
เดี๋ยวไหนนี่ เดี๋ยวเหรอ
พ่อ
นี่ที่ไหน นี่คืออะไร เอาแล้วพ่อมาของมันไง เป็นลมแป๊บ กี้อยู่ในป้านนะวะ ที่ตอนนี้กลับมาที่เดิม ที่มันกินคือฝันอะไรอะไรกัน เป็นฝันอะไรที เอาดึงเรือน น้องภูมิ
พี่น้องฟาดมาเราอยู่ในป่า
พูดทีเลย
ไม่ไปไม่ได้ไม่ใช่
จริงเหรอพันเป็นยังไง
น้องฟาดมานอนมีวิกผม ที่เราใส่ผ้าพันคอสีน้ำตาลอยู่
คอพี่อะผ้าพันคอสีน้ำเงินซึ่งม่วงอะเป็นสีน้ำตาล
ฮะ น้ำตาลน้ำตาลทั้งคู่เลยเหรอ
แต่มันของพี่มันแป๊ะสีฟ้าดิ เป็นฟันลายที่ไม่อัดเลยจริงๆ
เราเรากลับไปที่โรงในรอไหมเราไปนอนกันเถอะ
ไป นอนไปนอนก่อนเลย
โอเค จะได้ไปด้วยกันนะ
พี่ไปเลยนะ อืม ฉันกลับมาแล้วน้องภูมา
พี่อยู่ไหนเอา
เอ้า
นี่เลยเราอยู่ตรงนี้
เอ้า ไปไปจนภัย
โอเค
รองเท้าวันนี้ที่ต้องไปโดนตลกคนนั้นนั้น
มันทอดออกไม่ได้มันไม่ใช่วิก
ตลกวะ ไปไปจะไปกันต่อ เราจะเจอสิ่งมีชีวิต แบบประหลาดในโลกนี้ก็ได้
ฮะ ไม่เจอเลยวะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไม่สนใจมาหรอกอาจจะเป็นสิ่ง ที่เลยลูกเกวะมีแก้วเนี่ยเล็บฟันนะพวกมันกินอะไรเนี่ยไปฟันน้องเออไม่เป็นไร
น้องไม่คิดแล้วเหรอน้องยื่นก็ว่ามาเลย
เฮ้ย มีซากนะ ซากป่า อยาก
ฟอสซิลยังไงเหรอ
เออ ระบวงกันมาในอดีต แห่งยุคฟอสซิล
โลกที่ไม่อาจลืมเลือนได้
มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ มันแบบมันเข้ามาเลยนะ โอ้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป